อ๋อแถลงเลย ไม่ค่อยคุ้นเลยนะฮะกับเรื่องแถลงข่าวตรงตรงนี้โดยเฉพาะ เรื่องที่เราเพิ่งเสร็จการประชุมมานะฮะก็ ครับในเรื่อง ที่เกี่ยวกับการประชุมสภานโยบายการอุดมศึกษา นะฮะ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในปีนี้ ในฐานะประธาน ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับจากฝ่ายเลขานุการ รวมไปถึงคณะทำงานทุกท่าน เรื่องใหญ่ๆมันก็มีหลายเรื่องทีเดียวแต่ว่า อาจจะแตะไว้สามเรื่องเป็นสำคัญนะฮะเรื่องแรกคือเรื่อง บี ซี จี Bio Circular Green Economy ซึ่งพวกเราคงรับรู้กันอยู่แล้วโดยเฉพาะยิ่ง จากการประกาศเป็นวาระแห่งชาติที่ท่านนายกรัฐมนตรีประกาศไว้เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมนะครับ บี ซี จี นี่ทางอวก็ได้ดำเนินมาตลอดเวลาที่ผ่านมา ในขณะเดียวกัน เมื่อมีการประกาศวาระแห่งชาติเนี่ยก็เป็นเรื่องที่อวจะเริ่มทำอะไรให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นภายในประเทศนะครับใน ทั้งสามมุม แต่ในขณะเดียวกันมันมีมุมต่างประเทศที่เข้ามาโยง การเชื่อมโยงของต่างประเทศนั้น มันมาจากหลายสาเหตุด้วยกันสาเหตุหนึ่งก็คือ เราอยู่ในช่วงที่เป็นวิกฤตวิกฤตโควิดเนี่ยของปีที่แล้วและช่วงเวลานี้ บี ซี จี ได้ถูกมองว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยทำให้ เราสามารถมี ยุทธศาสตร์หลัง โควิด สิบเก้า นะฮะ คำว่ายุทธศาสตร์หลังโควิด สิบเก้า ก็หมายความว่าเราอาจจะใช้ บี ซี จี เป็นเสมือนหนึ่งแพลตฟอร์ม ในแง่ของการดำเนินการหลายๆเรื่อง ที่เป็นผลประโยชน์ของประเทศไทย นะหรืออาจจะเป็นผลประโยชน์ของประเทศอื่นๆด้วย อย่างเป็นต้นว่าด้านของ อาหารการเกษตร นะเรื่องของ สุขอนามัยและการแพทย์ เรื่องของ พลังงาน นะเรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องการเชื่อมโยงต่างๆนะสิ่งเหล่านี้ สามารถที่จะเชื่อมโยงกับ บี ซี จี ได้ นะ โดยการที่ ความ รู้หรือการร่วมมือกัน ของภาคส่วนต่างๆที่จะเป็นผู้ขับเคลื่อน ซึ่งเราได้กำหนด มองเห็นกัน เราๆแล้วว่าจะเป็น ภาคของเอกชนภาคของชุมชนคือประชาชนนั่นแหละและคนในวงการต่างๆและเยาวชนนะซึ่งจะเป็นผู้ขับเคลื่อนเรื่องเหล่านี้ นะเมื่อขับเคลื่อนเรื่องเหล่านี้เราก็จะเห็นภาพว่า เรื่องของ บี ซี จี นั้น สามารถที่จะทำให้ ทฤษฎีก็ดีหลักคิดก็ดี นะ ที่มันเคยมีมาตลอดหลายหลายปีเนี่ยมันเกิดมีความเป็นรูปธรรมขึ้น เป็นรูปธรรมที่ ที่สามารถเป็นประโยชน์กับทุกส่วน โดยเฉพาะรูปธรรมที่จะมีความสมดุล มากยิ่งขึ้นจากผลงานในแต่ละด้าน นะอันนี้ก็เลย มองว่า แม้ว่าจะใช้เวลาแต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี และถ้าจะเอาไปใช้อยู่ในกรอบของต่างประเทศกล่าวคือ ในอาเซียนก็ดีในเอเปกก็ดี มันก็จะเป็นนิมิตใหม่ นะฮะคือกระบวนทัศน์ใหม่ และเราสามารถจะพูดได้ว่าเป็นกระบวนทัศน์ในแง่ของการ ไปสร้างการเจริญเติบโตที่มีความสมดุลมากยิ่งขึ้น ฟังดูแล้วอาจจะไม่ตื่นเต้นนะฮะ ไม่โลดโผนเท่ากับด้านของการเมืองและความมั่นคงใช่ไหมครับ แต่ว่าในระยะยาวจะมีคุณค่าต่อประชาชนในระยะยาวจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและพลเมืองโลกจะช่วยแก้ปัญหาที่หลายหลายประเทศมีความห่วงกังวลกันเพราะว่าเรามักจะมองข้ามและเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ตื่นเต้นมากพอ เลยทำให้เราละเลยเรื่องของสิ่งแวดล้อมละเลยเรื่องปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามานะกระทบต่อธรรมชาติและดูสภาพของธรรมชาติต่อ ต่อประชาชนต่อต่อพลเมืองโลกเพราะฉะนั้นถ้าหาก ทุกภาคส่วนให้ความสนใจนั้นก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้นนะอันนี้นี่เราแตะไว้คร่าวๆตอนนี้ว่านะฮะว่า บี ซี จี นั้นเป็นเรื่องหนึ่งที่มีการพูดกันในขณะเดียวกัน ก็พูดถึงบทบาทด้านวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนะฮะในแง่ของการบริหารการระบาดของโควิด ก็มีหลายเรื่องของอวได้ดำเนินการนะเกี่ยวเรื่องโควิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทางด้านการแพทย์ด้านเวชภัณฑ์อื่นๆนะเครื่องมือเครื่องไม้รวมไปถึงด้านการประสานกับหน่วยงานทั้งหลายเพื่อจะดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดแต่สิ่งที่ เราเน้นวันนี้เป็นพิเศษก็คือเรื่องของ การพัฒนาวิจัยวัคซีน นะ ในเครือข่ายของอวซึ่งก็คือในมหาวิทยาลัยที่สังกัดอวนะฮะ เราก็คงทราบแล้วว่ามีอยู่สองชนิดด้วยกันณขณะนี้หรือสองโครงการคือแพทยศาสตร์จุฬานะฮะกับเภสัชจุฬา ที่มาด้วยเทคนิคที่ต่างกันแต่ว่าข้อสำคัญคือเป็นวัคซีนของประเทศไทยไม่ใช่วัคซีนที่ไปซื้อหา จากที่อื่นอย่างที่เป็นข่าวกัน ในหนังสือพิมพ์หรือในสื่อทั่วไป ในขณะนี้นะฮะ และต้องไม่ลืมว่าประเทศไทยเป็นอาจจะเรียกว่าณวันนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็น น้อยประเทศของประเทศกำลังพัฒนาที่จะมีวัคซีนของตัวเอง นะฮะ อื่นๆก็เป็นการซื้อหากัน นะเพราะฉะนั้นเราก็ อยากจะเห็นว่าเรื่องนี้ได้รับการ ดูแล เร่งให้เร็วขึ้น นะถ้าเร็วขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามนี่ก็ก็ย่อมเป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นเท่านั้นอันนั้นก็เป็นเรื่องของวัคซีน เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ที่ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศนะและเป็นประโยชน์สูงสุดกับประชาชนก็รับทราบนะฮะว่าอวโดยเฉพาะยิ่งในหลายๆงานของอวเนี่ยมีเรื่องของการวิจัยและพัฒนา ลงไปถึงด้านการลงทุนทางด้าน อาร์ แอนด์ ดี ของไทยเนี่ย โดยรวมแล้วที่ผ่านมาไม่ได้มาก นะฮะไม่ได้มากแต่ว่า กำลังขยับมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ขณะนี้จะเรียกว่า มากกว่าร้อยละหนึ่งของ จี ดี พี ก็ว่าได้แต่ว่าไม่ได้มากกว่ามากมาย แต่เป็นตัวเลขที่น่าพอใจนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าการพัฒนาวิจัยจากนี้ไปน่าจะมีคุณค่ามากขึ้นไม่ใช่เพราะเงินมากนะฮะแต่เป็นเพราะว่าเราหวังว่าการใช้เงินที่มีอยู่เนี่ยจะไปใช้อย่างมีคุณภาพจะได้ผลสัมฤทธิ์ที่เป็นคุณภาพมากยิ่งขึ้นและคุณภาพดังกล่าวเนี่ยจะตอบโจทย์ ประชาชนทั้งหลายนะฮะให้ประชาชนมีความพึงพอใจ กับผลสัมฤทธิ์นะฮะของการใช้เงินเหล่านี้ที่มาจากการวิจัยพัฒนาและเฉพาะอย่างยิ่งคน นะฮะ คนที่จะเป็นผล ลับมาจากงานด้านวิจัยพัฒนาและงานของการศึกษา ก็จะเป็นคนที่มีคุณภาพในสัดส่วน ที่ดีขึ้นสัดส่วนที่ดีขึ้นกับจำนวนประชากรของประเทศนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรามีข้อสรุปกันในสามเรื่องใหญ่ ก็ เจ้าขอ หยุดเพียงนี้นะฮะคนดังกล่าวนี้ก็จะเป็นผู้ที่ มีความสมดุลทางด้านของความรู้คู่คุณธรรมนะเป็นสำคัญและมีจิตสำนึกที่ดีด้วยขณะเดียวกันก็มีความรู้ความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์และด้านอื่นๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ มากไปกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ครับขอบคุณมากคงไม่มีอะไรถามแล้วนะครับขอบคุณ
ผมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวนะครับ เอนกเหล่าธรรมทัศน์ขอ แถลงข่าวเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ การประชุมนะครับ เอ่อ เรื่องแรกที่ผมจะ แถลงนะครับ ก็คือเราได้แต่งตั้งประธาน กรรมการในคณะกรรมการอุดมศึกษานะครับ ที่เราเรียกย่อๆว่าประธานกกอนะครับ ซึ่งกกอเนี่ยก็มีอำนาจหน้าที่ในการอำนวยการดำเนินการ แล้วก็ให้คำปรึกษารัฐมนตรีว่าการอวนะครับ ในเรื่องที่เกี่ยวกับการอุดมศึกษา ก็เป็น ตำแหน่ง ที่สำคัญตำแหน่งหนึ่งของกระทรวงอวนะครับ ที่ประชุมทปอนะครับ ทุกๆประเภทนะครับ แล้วก็สมาคมอุดมศึกษาเอกชนก็ได้ เลือก ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมคิดเลิศไพฑูรย์ อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สองสมัยนะครับ มาเป็นประธานกกอ และวันนี้ก็ได้ แจ้งให้ทราบนะครับ แจ้งให้ทราบกับคณะ คณะสภานโยบายการอุดมศึกษา ว่าคณะรัฐมนตรีได้ได้ได้แต่งตั้ง ศาสตราจารย์สมคิดเข้าทำงานแล้วนะครับ นอกจากนั้นคณะ สภานโยบายนะครับ ที่ประชุมจบไปเนี่ยยังได้แต่งตั้งตำแหน่งสำคัญอีก สองตำแหน่งนะครับ ให้ให้บุคคล เข้าดำรงตำแหน่งสำคัญสองตำแหน่ง คือรองศาสตราจารย์ประดิษฐ์วรรณรัตน์นะครับ ประดิษฐ์วรรณรัตน์ท่านเป็นอดีตอธิการบดี นิด้านะครับ ท่านได้ท่านได้รับแต่งตั้งให้ ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการพิจารณางบประมาณด้านการอุดมศึกษานะครับ ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกห้า นะครับ ท่านก็จะไปลงรายละเอียดนะครับ ว่างบประมาณที่เรา เสนอในกรอบนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดให้ขยายความมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าท่านรองศาสตราจารย์ประดิษฐ์วรรณรัตน์เนี่ยจะไปพิจารณางบประมาณที่อยู่ในกรอบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาทนี่นะครับ ที่เกี่ยวกับด้านการอุดมศึกษาต่อไปนะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือแต่งตั้งศาสตราจารย์สุรพลนิติไกรพจน์ อดีตอธิการบดีธรรมศาสตร์นะครับ เป็นประธานกรรมการพิจารณางบประมาณด้านวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมนะครับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็อยู่ในกรอบวงเงิน สองหมื่นสี่พัน ห้าร้อย ล้านบาทนะครับ สองหมื่นสี่พัน ห้าร้อย ล้านบาทนะครับ ซึ่งก็จะไปลงรายละเอียดนะครับต่อไป ที่จะแถลงต่อไปอีกหัวข้อหนึ่งนะครับก็ต่อเนื่องจาก หัวข้อเมื่อกี้ ก็คือ สภานโยบายมีมติเห็นชอบกรอบวงเงินงบประมาณประจำปีด้านการอุดมศึกษานะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นจำนวนวงเงินอย่างที่พูดไปแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับโดยจำแนกตามประเภทงบประมาณที่สอดคล้องกับมาตรา สี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติการอุดมศึกษา สองห้าหกสอง ประกอบด้วย งบบุคลากรจำนวน เจ็ดหมื่นสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับคิดเป็นร้อยละหกสิบนะครับ งบดำเนินการและงบรายจ่ายอื่นจำนวน สามหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทเป็นร้อยละ สามสิบสาม นะครับ งบประมาณเพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันอุดมศึกษาและการผลิตกำลังคน ระดับสูงเฉพาะทางตามความต้องการของประเทศจำนวน แปดพันแปดร้อย ล้านบาทหรือร้อยละเจ็ดนะครับซึ่ง งบประมาณตัวนี้นะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราได้ขอ ไปที่สำนักงบนะครับ หมื่นสองพัน ล้านบาทโดยประมาณแต่ว่าไม่ได้รับการจัดสรรเลยนะครับซึ่งทางสำนักงบในปีนี้ก็ขอให้เราทำรายละเอียดทำหลักเหตุผลให้ ให้ให้ดีกว่าที่ที่ผ่านมานะครับเราก็ รับปากว่าจะกระทรวงอวก็รับปากว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับก็ หวังว่าจะได้รับเงินนี้นะครับ แปดพันแปดร้อย ล้านบาทก็เป็น งบที่มีลักษณะยุทธศาสตร์นะครับ ไม่ไม่ไม่มีลักษณะเป็นงานประจำนะครับเป็นทิศทางนะครับที่จะ ที่จะทำให้ สถาบันอุดมศึกษาเนี่ยมีความเป็นเลิศนะครับโดยเฉพาะ เป็นเลิศที่สามารถปฏิบัติได้สามารถทำให้เกิด ผลิตภัณฑ์ผลิตผลเกิดบริการนะครับที่ ที่ เอาไป ทำอะไรต่อไปได้นะครับแล้วก็ผลิตคนที่ ที่ที่เอาไปใช้งานได้จริงๆนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ ตามความต้องการของประเทศที่ต้องการคนในระดับสูงมากขึ้นทุกทีนะครับอันนี้ก็เป็นเงิน แปดพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยผมต้องขอเพิ่มเติมด้วยว่าที่ประชุมก็ได้ เห็นชอบนะครับให้จัดตั้ง สิ่งที่เรียกว่ากองทุน เพื่อพัฒนาการอุดมศึกษานะครับกองทุนเพื่อพัฒนาการอุดมศึกษานะครับ โดย มีเงินอยู่ ห้าพัน กว่าล้านบาทที่เราเอามาจาก กองทุนเอกชนการศึกษาเอกชนนะครับและก็จะขอเพิ่มอีกประมาณ สามพัน ล้านบาทนะครับรวมกันแล้วก็จะเป็นเงินประมาณ แปดพันแปดร้อย ล้านบาท อันนี้จะอยู่ในรูปของกองทุน นะครับกองทุนที่มีความสะดวกมีความคล่องตัวในการใช้มากขึ้นนะครับเก็บสะสมได้ด้วยนะครับ กองทุนอันนี้นะครับก็จะไป เสริมกองทุนที่เรามีอยู่แล้วหนึ่งกองคือกองทุนววนนะครับกองทุนที่ส่งเสริมการวิจัยวิทยาศาสตร์ ส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกองทุนววนเมื่อกี้นะครับ สองหมื่นสองพัน กว่าล้านนี่นะครับที่มีท่านศาสตราจารย์อุดมเออศาสตราจารย์สุรพลนิติไกรพจน์เป็นประธานพิจารณางบประมาณนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่เกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนะครับแต่ว่าส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือ ปีนี้เนี่ยอุดมศึกษาเนี่ยนะครับเราจะพยายามทำให้เกิดกองทุน เพื่อพัฒนาการอุดมศึกษาขึ้นมาอีกกองหนึ่ง นะครับก็ ปีแรกเนี่ยเรา พยายามที่จะทำให้ได้ แปดพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยเราก็จะมีสองกองทุนละนะครับ กองทุนหนึ่งก็เป็นกองทุนววนนะครับกองทุนวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรม สองหมื่น กว่าล้านอีกกองทุนหนึ่งก็คือกองทุนเพื่อพัฒนาการอุดมศึกษาอีก แปดพัน ล้านนะครับ ก็ อันนี้มันก็เป็นไปตามแผน จัดตั้งกระทรวงนะครับเป็นไปตามกฎหมายที่จัดตั้งกระทรวงเป็นไปตามแนวคิดของรัฐบาลนะครับ ที่ผ่านมาในรอบ สองสาม ปีนะครับจัดตั้งขึ้นมาแล้วก็มันมีแผนมีอะไรต่างๆนะฮะผมผมเองแล้วก็สภานโยบายเองก็เพียงแต่ทำสิ่งที่รัฐบาลที่ผ่านๆมาได้วางไว้ว่าจะทำทำให้มันสำเร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ผมก็มีสิ่งที่จะแถลงแต่เพียงแค่นี้ครับต่อจากนี้ไปก็ท่านปลัดนะครับจะมาแถลงซึ่งก็มีรายละเอียดมากกว่าที่ผมแถลงนะครับเชิญเลยครับ
ครับ ผม เพิ่มเติม สองประเด็นรายละเอียดเล็กน้อยนะครับประเด็นหนึ่งคือใน ที่ประชุมของสภานโยบายได้ รับทราบและให้ความคิดเห็นต่อเรื่องของบทบาททางด้าน อุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยเฉพาะเรื่องโควิดนะครับ ว่าใน ขณะนี้เนี่ยโดยสถานการณ์โควิดประเทศไทยสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้อย่างดีโดยเฉพาะมีงานทางด้านอววนคืออุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมได้ มีผลงานอย่างต่อเนื่องนะครับได้มีการรายงานในสามประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือการดูแลนิสิตนักศึกษาครับขณะนี้ก็เปิดเทอมแล้ว คงทราบนะครับว่าได้มีการเปิดเรียนแล้วแล้วก็มีระบบในการดูแลอาจารย์นิสิตนักศึกษาให้มีความปลอดภัยเรื่องที่สองก็คือว่าในแง่ของการดูแลให้บริการทางการแพทย์ ซึ่งโรงพยาบาลของคณะแพทยศาสตร์ต่างๆมีบทบาทอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องที่สามก็คือเรื่องของการวิจัยและนวัตกรรมก็มีการรายงาน สถานะ การดำเนินงานต่างๆซึ่งเป็นความร่วมมือของทั้งประเทศ ของทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐภาครัฐเอกชนนะครับหัวใจสำคัญก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาชุดตรวจวินิจฉัย พัฒนาอุปกรณ์ในการป้องกันเรียกว่า พี พี อี แล้วก็การพัฒนาวัคซีนตามที่ท่านรองนายกได้นำเรียนไว้ครับ ประเด็น สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของที่ประชุมสภานโยบายยังให้ความเห็นชอบครับ ในเรื่องของการพัฒนาระบบนิเวศของการวิจัยนะครับโดยเฉพาะ มีมติให้ ดำเนินการจัดทำ ร่างระเบียบต่างๆเพื่อปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกข้อจำกัด ในแง่ของการจัด วิจัยและนวัตกรรมโดยเฉพาะการจัดจ้างที่ปรึกษา เพื่อการดำเนินการเรื่องการวิจัยและนวัตกรรมครับทั้งนี้ เพื่อให้สามารถที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ใช้บุคลากรคุณภาพสูงในการขับเคลื่อนการวิจัยครับ ก็เลยมีการปรับหลักเกณฑ์ในการจ้างที่ปรึกษาแก้ไขข้อจำกัดแล้วก็สร้างระบบที่คล่องตัวแล้วก็ลดผลกระทบ ที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะระบบการบริหารจัดการพัสดุครับของหน่วยงานในระบบครับก็รายละเอียด ที่ประชุมที่ขอนำเรียนก็มีเท่านี้นะครับไม่ทราบมีคำถาม อะไรเพิ่มเติมไหมครับ โทษที ครับ ครับ งบวิจัยต่อ จี ดี พี นะครับขณะนี้ประเทศไทยอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ครับ ซึ่งในการดำเนินการนะครับเราตั้งเป้าเป็นสองระยะ ระยะที่หนึ่งก็คือเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ครับภายในสองปีข้างหน้านะครับอีกระยะต่อไปก็คือเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในเจ็ดปีข้างหน้าครับนี่ก็เป็นเป้าที่ดำเนินการอยู่ครับแล้วเราก็ คาดว่า ในการดำเนินงานนี้นะครับองค์ประกอบเพื่อที่จะขับเคลื่อนการวิจัยและพัฒนาเนี่ยจะประกอบด้วยสองส่วนด้วยกันหนึ่งประกอบด้วยสามส่วนส่วนที่หนึ่งก็คืองบประมาณการวิจัยที่ได้นำเรียนไว้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขยับต่อไปเป็น หนึ่งจุดห้า แล้วต่อไปเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่สองคือกำลังคน กำลังคนหน่วยวัดก็คือจำนวนนักวิจัยต่อประชากรนะครับขณะนี้ประเทศไทยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ คนนะครับต่อประชากร หนึ่งหมื่น คนนะครับเป้าหมายที่ต้องการก็คือ สี่สิบ คนนะครับและระยะต่อไปคือ ห้าสิบ คนต่อประชากรครับซึ่งก็คาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ตามนั้นนะครับส่วนที่สามคือโครงสร้างพื้นฐาน ก็คือห้องแลบต่างๆสถาบันวิจัยครับก็ในการประชุมของคณะกรรมการที่ผ่านมาอย่างในวันนี้นะครับก็ได้รับทราบถึงความก้าวหน้าทางด้านโครงสร้างพื้นฐานการวิจัยโดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีนิวเคลียร์ของประเทศไทยส่วนในการประชุมเมื่อคราวที่แล้วนะครับก็ได้มีความเห็นชอบให้ขับเคลื่อนการวิจัยทางด้านสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์และศิลปกรรมศาสตร์ของประเทศครับ เชิญครับมีอะไรอีกไหมครับ ถ้าไม่มีก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ